สิ่งที่ต้องเรียนรู้จากสายพลังงาน Starseed Lightworker ไม่ได้มีแต่เฉพาะฝ่ายแสง ฝ่ายมืดเขาก็ลงมาเกิด ทำภารกิจของเขาเช่นกัน บางทีเราจะเห็น Starseed ฝ่าย Dark ที่เก่งและมีพลังจิตสูงเช่นกัน จากการติดตามศึกษาความรู้ มีผู้ที่สามารถติดต่อสื่อสารกับเหล่า Being รูปธรรมต่างมิติ มีการส่งสารหรือข้อความผ่านบุคคลเหล่านี้ ดังนั้นในการรับสารหรือข้อความจากต่างประเทศ จึงจำเป็นต้องคัดกรองข้อความเหล่านั้น บางข้อความอาจอ่านแล้วรู้สึกแปลกๆ สัมผัสพลังงานลบๆ อ่านแล้วรู้สึกถึงความอึดอัด แม้แต่บางช่องทางหรือบุคคลที่เราติดตาม ก็มีโอกาสรับสารหรือข้อความจากฝ่ายมืดมาบ้างเช่นกัน ดังนั้นเราจึงควรใช้วิจารณญาณแยกแยะข้อความเหล่านั้นด้วยตัวท่านเอง จากการศึกษาความรู้จากสายพลังงาน เริ่มแยกออกว่าข้อความไหนมาจากฝ่ายมืด หรือฝ่ายแสง เราจะสัมผัสได้จากการอ่าน และจากการติดตามข้อความเหล่านั้น ถ้าข้อความจากฝ่ายแสง เราจะรู้สึกอบอุ่น อ่านแล้วรู้สึกถึงพลังงานบวก พลังงานแห่งความรักที่แผ่ออกมาผ่านข้อความเหล่านั้น